ไหว้อะไร ในเทศกาลตรุษจีนที่ไทยมีแต่ที่จีนแทบไม่มีการไหว้ เช้ามืดเห็นอาม่าข้างบ้านลุกขึ้นมาไหว้ สายหน่อยเห็นที่บ้านตั้งอาหารเต็มโต๊ะไหว้ บ่ายๆเห็นร้านค้าข้างทางเอาเสื่อมาปูวางของไหว้ ที่หน้าร้านบ้างนอกร้านริมทางบ้าง ดึกๆยังตั้งโต๊ะตัวเล็กไหว้ บรรยากาศตรุษจีนแบบนี้ท่านทั้งที่เป็นลูกหลานจีน มีญาติมีคนรู้จักเป็นจีนหรือแม้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคนจีนเลย ก็คงเคยเห็นกันมาบ้าง คนจีนในไทยไหว้ใคร ในเทศกาลตรุษจีน อาจารย์ถาวรศิกขโกศลเคยอธิบายเรื่องนี้ไว้ในนิตยสาร ศิลปวัฒนธรรม หลายฉบับก่อนจะพิมพ์รวมเล่มเป็นหนังสือชื่อ เทศกาลจีนและการเซ่นไหว้ พอสรุปได้ว่า การไหว้ตรุษจีนในไทยแต่เดิมไหว้สามเวลาคือ ตอนเช้ามืด ไหว้เจ้าเป๊เหล่าเอี๊ยะ แต่จริงๆไม่ได้ไหว้แค่
เจ้า หากรวมเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่
เคารพทั้งหลาย ตั้งแต่เจ้าจีนต่างๆในบ้าน พระพุทธรูปบนหิ้งในบ้าน ศาลพระภูมิในบ้าน ศาลเจ้าประจำชุมชน เช่นศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ในตลาด พระภูมิหน้าหมู่บ้าน และอื่นๆไหว้หมดส่วนของที่ไหว้ส่วนใหญ่คือขนมประจำเทศกาล ผลไม้ น้ำชา เป็ดไก่และอื่นๆ สายมาหน่อย ไหว้บรรพบุรุษที่เสียไปแล้วเป๊กงมา เป๊กงมาแปลว่าไหว้ปู่ย่าแต่ตามธรรมเนียมไหว้ขึ้นไปสามชั่วคน พ่อแม่ ปู่ย่าและปู่ทวดย่าทวด ของประมุขของบ้านโดยตั้งโต๊ะไหว้ในบ้านของที่ไหว้มีข้าวสวย กับข้าวหลายชนิด เป็ดไก่ต้มทั้งตัว ขนมประจำเทศกาล ผลไม้ น้ำชาและเหล้า เครื่องกระดาษและอื่นๆตามประเพณีปฏิบัติของแต่ละบ้าน ตอนบ่าย ไหว้ผีไม่มีญาติเปฮอเฮียตี มักเอาเสื่อหรือผ้ายางปูที่พื้นนอกชายคาบ้านหรือร้านค้า ของไหว้คล้ายๆกับไหว้บรรพบุรุษที่เสียไปแล้วแต่มักจะมีปริมาณมากกว่าเช่นผัดหมี่ไหว้บรรพบุรุษใส่จานไหว้ผีไม่มีญาติอาจใส่ถาดถ้าเป็นแกงจืดก็ใส่มาเป็นหม้อและอื่นๆเพราะถือว่าไหว้คนจำนวนมาก ช่วงประมาณสิบกว่าปีเมืองไทยเกิดฮิตไหว้เทพแห่งทรัพย์ไฉซิง ตอนดึกๆประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนจึงตั้งโต๊ะไหว้เทพแห่งทรัพย์สินเพิ่มเข้ามาอีกรายการ ตรุษจีนเมืองจีนเขาไหว้เยอะขนาดนี้ไหม คงตอบยากเพราะหลังจากเปลี่ยนการปกครองเป็นระบอบคอมมิวนิสต์และการปฏิวัติวัฒนธรรมวิถีชีวิตและคติความเชื่อจีนเปลี่ยนไปเยอะมาก นอกจากนี้แต่ละชุมชนแต่ละครอบครัวก็มีความเชื่อส่วนบุคคลอีกต่างหาก ไหว้ผีไม่มีญาติหรือ เป๊ฮอเฮียตี ภาพจากห้องสมุดภาพมติชน แต่ที่เมืองจีนแทบจะไม่มีใครไหว้ ไหว้ผีไม่มีญาติที่เรียกว่า เป๊ฮอเฮียตี ฮอเฮียตี เฮาเซียนดี แปลว่า พี่น้องที่ดี แต่ในความจริงส่วนใหญ่แล้วไม่ใช่พี่น้องกัน ไม่มีเกี่ยวพันกันทางสายเลือดเป็นเพียงการเรียกอย่างเกียรติเท่านั้น เมื่อไม่ใช่ญาติพี่น้องจึงไม่ไหว้ในบ้าน ส่วนใหญ่จึงมักจัดไหว้ที่นอกชายคาบ้าน ส่วนใหญ่ใช้เสื่อปูกับพื้นวางของเซ่นไหว้ แต่ก็มีบ้างที่สถานที่ไม่อำนวยต้องจัดไหว้ในพื้นที่บ้านก็มี และเวลาไหว้จะปักธูปไว้ตามอาหารแต่ละจานจนครบ การไหว้ผีไม่มีญาติหรือ เป๊ฮอเฮียตี เป็นขนบที่เกิดจากชาวจีนพ้นทะเล ผีไม่มีญาติ ในที่นี้หมายเฉพาะเจาะจงถึง คนจีนพ้นทะเลที่เสียชีวิต ไม่ใช่ผู้เสียชีวิตอื่นๆทั่วไป เหตุที่คนจีนพ้นทะเลมีธรรมเนียมการไหว้นี้ขึ้นเพราะว่าในอดีตการเดินทางสู่พ้นทะเล มีความเสี่ยงสูงหลายคนเสียชีวิตระหว่างเดินทาง เมื่อถึงแผ่นดินปลายทาง ซินตึงจีนใหม่ ส่วนหนึ่งก็เสียชีวิตจากเหตุต่างๆ เช่นสภาพอากาศที่แตกต่างกับบ้านเกิด อาหารที่ไม่คุ้นเคย ถูกหลอกให้ใช้แรงงานฟรีและอื่นๆ การเสียชีวิตอย่างโดดเดี่ยวในต่างแดน กลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนไม่มีคนเซ่นไหว้ เพราะส่วนใหญ่ทางบ้านไม่ทราบข่าวว่าคนในครอบครัวได้จากไปแล้ว คงเป็นเรื่องสะเทือนใจสำหรับคนที่รอด จึงมีธรรมเนียมการไหว้นี้ขึ้น เช่นนี้การไหว้ผีไม่มีญาติเปฮอเฮียตี จึงไม่ค่อยพบในเมืองจีนเมืองไทยปัจจุบันก็ไม่ค่อยมีคนไหว้แล้ว ส่วนหนึ่งว่าคนจีนพ้นทะเลเหล่านั้นไปเกิดหมดแล้ว ส่วนหนึ่งเห็นว่าเป็นความสิ้นเปลืองและยุ่งยาก